สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเล่น map ที่มีชื่อว่า Forsaken วันนี้ทุกคนอาจจะรู้ว่าผมอาจจะเล่น Forsaken เป็น ก็ดูในโพสต์ถ้าทุกคนไม่เคยไปดูโพสต์เดี๋ยวผมขึ้นปกให้ดู หลังจากนี้ก็รอคน เข้ามา ตอนนี้ผมฟาร์มเงินมาแล้วเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด รอ และผมมีฆาตกรตัวไหนบ้าง มา ก็จะมี ไม่ใช่ ไม่ใช่หน้านี้ ได้ซื้อคูคิดแล้ว แล้วก็เชเลกี้ ลืมไปว่าสามตัวนี้ให้มาฟรี มาไปเล่นกันเลย คูคิด โอ้โห เล่นเป็นคูคิดเลย ว่าจะเล่นเทพซ่าระเบิดไหม ใช้เป้ายิง
สวัสดีครับ
เฮ้ยอย่าตามกู อย่าตามกูเฮ้ย
เสกพลังคนนี้ เสก อันนี้ว่ามันถนัด
เฮ้ยอย่าตามกู
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
เฮ้ยอย่าตามกู อย่าตามกูเฮ้ยอย่าตามกู กูกลัวแล้วอย่าทำร้ายกู อย่าตามกู
Nope.
เออ ไม่โดน
Nope.
มาแม้จะแม้ฆาตกรจะไม่ชนะก็ตาม ตอนนี้มีเงินอยู่ที่หนึ่งพันสามสิบแล้ว หนึ่งพันสามสิบบาทแล้ว ตอนนี้เป็นตาใครก็ คนนี้เหมือนเดิมนี่ไงเล่น
สวัสดีครับ
เป็นเอลเลียต ตรงนี้ไม่มีเครื่องปั่นไฟ อันนั้นน่าจะฆาตกรมั้ง ผมเป็นคนที่จำชื่อในคนในผู้รอดชีวิตใน Forsaken ไม่ค่อยจะได้ โยนเอากระเด็นไปไหน นี่ไง เริ่มเป็นคนช่วย
Nani?
คนนั้นวิ่งลงมา นี่ไงเครื่องปั่นไฟ โอ้โห เสร็จแล้วทันที หลังจากนั้นก็เอาชีวิตรอดกันต่อ แล้วก็สองคน เออมันวิ่ง
何？お前はもう死んでいる。
Nope. Nope.
และใครมาเต้นอะไรตรงนั้น แล้วก็เจอชายคนนี้ด้วย อ้าว มาไปปั่นไฟดีกว่า จะตายจะจะตายอยู่แล้ว เรียบร้อย มา เอาใหม่ครั้งนี้ลืมไปว่าฆาต ยุน เมื่อปั่นเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็เอาชีวิตรอด ทำไมฆาตกรมันดูไอ้นี่เนี่ย ดูเป็น ปาไม่ค่อยเก่งเนี่ย ตายเชียว ต่อมาก็วันอีกวันอีกวันสามผู้ชีวิตรอดเอง ตอนนั้นวันอีกวันก็วิ่งไล่ตืบเราอยู่
สนามกีฬามีมีอิฐไหม
ชึบ
อิฐอิฐ อิฐบล็อกอะ เสริมขึ้นนะ เสริมเตาขึ้น สองร้อย
ทำไมรอบนี้ฆาตกรมัน ดูแปลกๆ มา ตอนนี้วัน
ลมเยอะก็ได้น้อย ลมน้อย
X เนี่ยอยู่ไหน
ได้เยอะ ไอ้มาร์กอีก
อ้าว
เนี่ย
รู้ซ่อมเสร็จแล้ว ยัง ไม่ปั่น แล้ว
ห้าห้าบาท ห้าบาท
อ้าว เป็นครูคิดครั้งที่สอง ได้เวลาเร่งวัดระยะ เป้า
Nope.
ไม่โดน
Nope.
เสกอันนี้เลยขี้เกียจ ไล่มาไปไล่
Nope.
ปาบล็อกใส่ ไม่โดน
Nope.
เอาไม่โดนอีก
Nope.
ต่อยไม่โดน มาพุ่ง
Nope.
Nope.
มาเล็งเร็วๆ
Nope. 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 Nope.
เปิดอันนี้เลย พลังนี้ แม้จะไม่ได้เงินก็ตาม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ